ท่านพ่อเมืองของจังหวัดอุทัยธานีค่ะท่านได้ลงพื้นที่แล้วก็สำรวจพื้นที่ความเสียหายด้วยตนเองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยประสบปัญหาอุทกภัยที่อำเภอสว่างอารมณ์รวมทั้งท่านก็ได้สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยเร็วค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะเราจะไปชมบรรยากาศก่อนหน้านี้นะคะที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีท่านผู้ว่านรงค์รักร้อยค่ะพร้อมด้วยนายชำนาญแตงจุดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดอุทัยธานีนะคะนายนวพลนวกุลพันธ์นายอำเภอสว่างอารมณ์ค่ะอันนี้ก็เป็นเจ้าของพื้นที่เองเลยด้วยนะคะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ค่ะไปที่ตำบลไผ่เขียวนะคะแล้วก็ตำบลบ่อยางของอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีท่านก็ลุยน้ำลงไปเองแบบนี้เลยนะคะเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจค่ะผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่พร้อมทั้งเร่งให้การช่วยเหลือนะคะจากหน่วยงานต่างๆนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะจนมีปริมาณน้ำสะสมตามลำคลองสาขาจำนวนมากทำให้มวลน้ำต่างๆเหล่านี้ก็ไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ของตำบลไผ่เขียวแล้วก็ตำบลบ่อยางค่ะที่อำเภอสว่างอารมณ์นะคะของจังหวัดอุทัยธานีแต่โดยปัจจุบันนะคะพื้นที่ระดับน้ำเนี่ยก็ได้ลดลงแล้วในหลากหลายพื้นที่ยังมีบางพื้นที่ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะคะเนื่องจากมีปริมาณน้ำท่วมขังเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ และทางท่านผู้ว่าเองนะคะ ก็มีการเน้นย้ำให้เตรียมพร้อมที่จะขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงค่ะ แล้วก็ระมัดระวังอันตรายจากกระแสไฟฟ้าด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบภัย
อืม
แล้วก็คลี่คลายสถานการณ์ โดยเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่น้ำที่ท่วมขัง แล้วก็สำรวจความเสียหายครอบคลุมทุกด้านเลยทั้งบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
แล้วก็ให้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้เป็นไปตามความช่วยเหลือตามระเบียบด้วยของทางราชการด้วย
อืมโอ้โห
เอาละค่ะ ให้กำลังใจเนาะ
นั่นน่ะสิคะ
ไม่ใช่แค่พื้นที่ทางด้านนครราชสีมาเท่านั้นนะ ที่วันนี้โอ้โหหนักหนากันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
มาหลายวันต่อเนื่อง นี่แถวบ้านเราเอง อย่างเมื่อคืนที่นครสวรรค์ก็มีการแจ้งเตือนด้วยโอ้โห
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องชื่นชมค่ะ ท่านผู้ว่านี่ใกล้ชิดประชาชนจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ลงเข้าไปสำรวจแบบทุกที่ทุกอำเภอนะคะ คือถ้าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะอุ่นใจได้เนาะ
ค่ะถูกต้องเลยนะคะก็ต้องส่งกำลังใจไปให้ทั้งพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัยด้วยแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะคะเพราะว่าก็มีอีกหลากหลายภาคส่วนเลยที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูหลังจากที่น้ำลดนั่น